ผักดองบะเล่บะเทนะเจ้าเนี่ย เนี่ย อันนี้มาเจ็ผักจีเด้อ อันนี้นะอันนี้คืออัน อันนั้นนะ ต้นเฟนเชลเนี่ยคล้ายๆผักจีนั่นน่ะ คล้ายๆผักจีนั่นน่ะ แต่มันจะมีหัว เต้าบะแตงดองด้วยกันหมด ปอ มาเจ้า อืม ส้มนี่กันนะ อืม ส้ม พริก หนมเส้นนี่มันจากของไทยเลย ของญี่ปุ่น ซ่อหา ของเวียดนามผมมี ส่วนมากจะกินของเวียดนาม ของเวียดนามมันจะรับ นี่มัน ต้มเหมือนกันเละต้มเหมือนกับแข็งนะของนี่นะ อืม อืม หมู อืม อ่าสุดยอด น้ำซอสกับนมเส้น กับจิ้นปิ้งเข้ากันดีขนาด อืม นี่ อืม โอ้ กินยากแต่นมเส้นนี่กินยากด้วย อืม จิ้นทอด อืม